ถียรนะคะ ท่าน สิทธาธิวารีนะคะท่านผู้ช่วยรัฐมนตรี อาจารย์ธวัชชัยสุทธิบงกฎนะคะแล้วก็ยังมีอีกมากมายคุณโตนะคะหลายคน วันนี้ทีมไทยสร้างไทยดีใจมากที่เราได้มาร่วมเปิดศูนย์บางนา ขอปักหมุดบางนาเอาคนเก่งคนดีไปรับใช้ได้ไหมคะ เคยรักคุณทนอย่างไร ต้องรักต้นขอโทษไม่ใช่ ต้องรักเต้นะคะปณิธานประจวบเหมาะเป็น10 เท่านะคะ เพราะพ่อน่ะแก่แล้ว ตอนนี้เอาลูกมาใช้ดีกว่าไหมคะ ดีกว่าไหมคะ โอ้ยเสียงค่อยไม่ได้ยินเอาลูกมาใช้ดีกว่าไหมคะ นะคะ อย่างที่บอกเลยค่ะว่า เต้เป็นเด็กหนุ่มรุ่นใหม่ความรู้ดีแล้วก็ตอนนี้ยึดธุรกิจของพ่อหมดแล้วตอนพ่อทำน่ะไม่ค่อยรุ่งพอลูกมาทำแล้วโอ้โหรุ่งเรือง ธุรกิจอยู่ตัวแล้ววันนี้นะคะอายุน้อยๆอายุเท่าไหร่เต้31ดูแลธุรกิจพันล้าน วันนี้ไม่ได้ทำเพื่อตัวเองแล้วค่ะทั้งต้นและเต้ อยากจะทำเพื่อพี่น้องชาวบางนาค่ะ พี่น้องชาวบางนายังลำบากมากมายอยากทำเพื่อพี่น้องชาวบางนาและก็ร่วมทีมเอาทีมคุณจาตุรันนะคะหรือว่าเฮียจามาร่วมทีมช่วยกันทำงาน พี่น้องคะไทยสร้างไทยเรา วันนี้ นโยบายหลักของเราคือ จะต้องทำให้ทุกคน ลุกขึ้นมาทำมาหากินได้เร็วที่สุด สุดารัตน์ขออาสานำทีมค่ะพรรคไทยสร้างไทยไปทวงคืนเงินในกระเป๋าพี่น้องที่ถูกปล้นไป8 ปี เอาไหม ไปทวงคืนความสุขที่ถูกปล้นไป จากคนแก่ๆที่ไม่ใช่อยู่ในที่นี้ คนแก่ๆที่อยู่คนเดียวนั่นแหละค่ะนะคะ และไปทวงคืนประชาธิปไตย ของเราให้กลับมา เชื่อมั่นดิฉันสุดารัตน์นะคะ ไม่เคยที่จะผิดคำพูด รับปากว่าจะทำเรื่องใดทำสำเร็จทุกเรื่อง30 บาทรักษาทุกโรคเป็นเรื่องที่ยากถูกคนสบประมาท เขามอบหน้าที่ให้ดิฉันทำอยู่4 ปีเต็มทำสำเร็จจนวันนี้พี่น้องทุกคนได้ทำ30ได้ใช้30 บาทถูกต้องไหมคะ นโยบายบำนาญประชาชน 3,000 บาทง่ายกว่า30 บาทเยอะ ทำไมสุดารัตน์จะทำไม่ได้ นโยบาย 3,000 บาทบำนาญประชาชนนี้ให้ใคร ให้ผู้สูงอายุที่มีรายได้ไม่เพียงพอต่อการยังชีพ เพราะวันนี้คนแก่ของเราส่วนใหญ่แก่ก่อนจน ถูกไหมคะ แก่ก่อนจน ดังนั้นเมื่อจน ก็ไม่มีรายได้เพียงพอ เมื่อมีรายได้ไม่เพียงพอ ไม่มีเวลาดูแลสุขภาพ ก็อ่อนแอไม่แข็งแรงเจ็บนู่นเจ็บนี่ และประเทศไทยจะปล่อยให้มีแต่คนแก่ที่ยากจน และอ่อนแอไม่แข็งแรงได้หรือไม่ ไม่ได้ เพราะคนสูงอายุเหล่านี้ แม่ทั้งหลายนี่ เป็นผู้สร้างประเทศมา ได้ทำงานให้กับครอบครัวให้กับสังคม ถึงเวลาที่พ่อแม่แก่แบบนี้ รัฐบาลต้องเลี้ยงดูค่ะ ต้องเลี้ยงดู และมาให้เราเนี่ย60ให้600วันละ20 บาท น้ำขวดครึ่งนะคะ70ได้700 80ได้800อยากได้1,000นั่นต้องหายใจยาวๆถึง100นะคะ ถึงจะได้1,000แต่สำหรับไทยสร้างไทยให้เลยเดือนละ 3,000 ค่ะ แต่อย่าดีใจ อย่างเดียว เพราะไม่ได้ให้ฟรี ให้พร้อมกับหน้าที่ แม่แม่พ่อพ่อทั้งหลาย ต้องมีโอกาสกลับไปทำงาน บริษัทไหนจ้างผู้สูงอายุไปทำงาน ลดภาษีให้ทันทีค่ะ ทำไมคนแก่จะทำงานไม่ได้ คนแก่ไม่ใช่ไม่มีความหมาย คนแก่ต้องกลับไปทำงานไปช่วยสังคมไปช่วยลูกหลานไปหาเงินได้ ถูกไหมคะ และ ก่อนจะไปทำงานได้ต้องแข็งแรงก่อนใช่ไหม ขออาทิตย์หนึ่งแค่3 ครั้งเอง เข้าศูนย์ รับรองไปศูนย์แล้วจะติดใจไม่อยากจะกลับ นะคะ เราจะทำศูนย์ดูแลผู้สูงอายุหน่อยทำ30 บาทมา หน่อยเข้าใจว่าจะสร้างสุขภาพให้ผู้สูงอายุแข็งแรงได้อย่างไร เพราะฉะนั้นสวของไทยสร้างไทยไม่ใช่คนแก่ไม่ใช่ผู้สูงวัยนะคะ สวไทยสร้างไทยแปลว่าอะไรฟังดีๆ สวของไทยสร้างไทยแปลว่าสวยวันสวยคืนค่ะ พอสุขภาพดีแข็งแรง นะคะ และกลับไปทำงานได้ ประโยชน์ประการที่สองลูกหลานเนี่ยตัวเล็กๆแบบนี้เนี่ย ทำงานวันนี้ก็ไม่พอกินแล้วถูกไหมคะงานก็หายากค้าขายก็ขายยากเพราะว่าเศรษฐกิจไม่ดี ยังต้องมาห่วงพ่อห่วงแม่ทำงานเนี่ยต้องหาเงินหักเงินกลับไปส่งให้พ่อแม่ ไม่ไหวค่ะ ดังนั้นประโยชน์ของบำนาญประชาชน 3,000 บาทจะลดภาระให้กับคนหนุ่มคนสาวคนวัยทำงานค่ะ ถ้าพ่อแม่อยู่ทั้งสองคนได้รับคนละ 3,000 สองคน 6,000 ลูกหายห่วงไหมคะหายห่วงไหมหายห่วงประโยชน์ประการที่3เราเข้าสู่สังคมผู้สูงวัยเต็มขั้นแล้วเป็นประเทศแรกในโลก นะดังนั้นเราจะมีคนแก่มากขึ้นเรามีคนแก่ 20% ของประชากร ถ้าเราปล่อยให้มีแต่คนแก่ที่ไม่แข็งแรงและยากจนเศรษฐกิจประเทศจะไปอย่างไร ดังนั้นบำนาญประชาชน 3,000 บาทจึงมารองรับเพื่อให้คนแก่มีตังค์ในกระเป๋า แล้วก็จับจ่ายใช้สอยมีสุขภาพที่ดีกลับมาทำงานเพื่อรองรับสังคมผู้สูงวัยไม่ใช่แก่แล้วแก่เลย จำไว้สวของไทยสร้างไทยคือสวยวันสวยคืนต้องแข็งแรงกลับไปทำงานได้ ประโยชน์ประการที่ 4 3,000 บาทที่อยู่ในกระเป๋าเนี่ยให้แม่ไปแม่จะหยอดกระปุกออมสินบ่ หยอดหรอกใช้ โลด ใช่ไหมใช่ไหมคะใช้กันเต็มที่เลยเพราะเราต้องกิน3 มื้อ เราต้องบางคนต้องซื้อแพมเพิร์สบางคนก็ต้องซื้อยามันจะได้มีเงินใช้จ่าย เงิน 3,000 บาทที่ออกจากกระเป๋าซ้ายของรัฐบาลเอาหมุนแค่3 รอบจะกลายเป็น 9,000 บาทรัฐบาลก็ไปเก็บภาษี 9,000 บาทกลับคืนกระเป๋าขวา คิดให้เป็นอย่าคิดแบบไม่เป็นโง่ๆแบบลุงบางคนที่อยู่ข้างบ้านเนี่ยนะคะ เราต้องคิดให้เป็น กำลังซื้อ 3,000 บาท จะกลับมาเป็น พลังในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจนี่ร้านก๋วยเตี๋ยวก็จะขายดีขึ้นใช่ไหมถ้าคนแก่มีตังค์คนแก่ก็ต้องไปซื้อก๋วยเตี๋ยวกินดีไหมคะ ดีไหมคะเอาไหมคะ 3,000 บาท ยังไม่หมดนะคะวันนี้ ประเทศไทยมีหนี้เหลือเกินนะคะ ตัวประเทศนี่เนี่ยกู้มา กินแล้วนะคะกู้มาจ่าย เงินเดือนกู้มาใช้จ่ายแล้ว เจ๊งไปไม่ได้เพราะอะไร เพราะคนจนลง ดังนั้นเราจะต้องให้คนกระเป๋าตุงรวยขึ้นเราจะทำยังไง ถามเถอะค่ะว่าเนี่ยพ่อค้าแม่ขายเนี่ยขาดอะไรขาด เงินทุนในการทำมาหากิน วันนี้หนี้สินครัวเรือนสูงกว่า 90% สูงกว่า 90% นั้นพอไปดูไส้ในกู้มากินค่ะ 60% ไม่ได้กู้มาลงทุนซื้อบ้านซื้อรถแต่กู้มากินรายวัน อยู่ได้ไหมไม่ได้เราต้องลดเพิ่มรายได้ และลดหนี้ และส่วนใหญ่ที่กู้นี้คือกู้หนี้นอกระบบทั้งนั้น และหนี้นอกระบบนั้นโหดแสนโหดดอกเบี้ย20%ต่อเดือน ต่อไปนี้พรรคไทยสร้างไทยเราจะมีกองทุนคนตัวเล็กเพื่อการตั้งตัวค่ะ จะให้กู้เริ่มต้นที่ 5,000 บาท อย่าคิดว่าน้อย กู้ 5,000 บาทถึง 50,000 บาท ให้กู้ตั้งแต่ 5,000 บาทถึง 10,000 บาทไอ้ 50,000 บาทแต่พี่น้องต้อง สร้างเครดิตให้ตัวเองรักษาเครดิตไว้เพราะ กองทุนนี้จะเป็นกองทุนเพื่อความมั่นคง ขออนุญาตนะคะอย่าพูดแซงได้ไหมคะขอโทษพี่โตแป๊บหนึ่งแต่อยากให้คนได้ฟังนะคะค่ะขอโทษพี่โตนิดหนึ่งนะคะ ให้ฟังดีๆเพราะเป็นการประกาศที่แรกพี่โต ประกาศที่แรกเลยอยากให้ฟังจะได้ไปพูดให้คนอื่นฟังต่อได้นะคะ กองทุนนี้จะเป็นกองทุนที่อยู่กับพี่น้องไปตลอดเลยนะคะ เป็นเหมือนกับ ความมั่นคงทางด้านการเงิน ไม่ต้องไปกู้นอกระบบแล้วถ้ารักษาเครดิตดีก็ได้กู้เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น ขาดเงินเมื่อไหร่ก็กู้ได้ตลอดชีวิต และเราก็จะมีบัตรเครดิตประชาชน ไม่ใช่มาแจกบัตรคนจนใครอยากได้รับบัตรคนจนบ้างยกมือหน่อยคะ บัตรคนจนใครอยากได้อยากเป็นคนจนเหรอ อยากเป็นคนจนเหรอ ไทยสร้างไทยจะแจกบัตรเครดิตประชาชนเอาไหม ใครอยากได้บัตรเครดิตประชาชน มันต้องอยากได้บัตรเครดิตประชาชนนะคะและเราก็เวลาเราขาดเงินเราก็ไป ใช้ทีละ 5,000 ทีละ 10,000 20,000 30,000 40,000 50,000 รักษาเครดิตตัวเองไปก็จะได้กู้ได้ ตลอดชีวิต ไม่ใช่ว่า พอไม่รักษาเครดิตก็ต้องกลับไปพึ่งนอกระบบซึ่งมันโหด วันนี้กองทุนคนตัวเล็กเพื่อการตั้งตัวจะเกิดขึ้นนะคะ ในรัฐบาลที่ชื่อไทย สร้างไทยเอาดังๆหน่อยแล้ว สร้างไทย ไทยสร้างไทย ไทยสร้างไทย แล้วจะเกิดไม่ได้ ถ้าเขตบางนาสอบตกนะคะ เพราะฉะนั้นต้องเลือก เต้ ปณิธาน นามสกุล อ้าว ชื่ออะไร ปณิธาน ประจวบเหมาะ อ้าว แล้วสก.ชื่ออะไร จา เฮียจาเรียกแต่เฮียจากันนะคะ จาตุรันนะคะ เกียรติจานะคะ ต้องเอาไปทั้งคู่นะ เอาไปเดี่ยวไม่ได้นะคะ และเชื่อมั่นสุดารัตน์ไหมคะ เชื่อมั่นไหมคะ วันนี้นะคะ เลือกเนี่ย เลือกลุงก็ทำงานไม่เป็น เลือกอีกฝ่ายหนึ่งก็ตีกันไม่จบ นะ วันนี้ไทยสร้างไทยจึงเป็นทางออกค่ะ เรายืนอยู่บนหลักการประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุข และจะไม่เป็นที่เหยียบยืนของเผด็จการเด็ดขาดค่ะ ให้โอกาสสุดารัตน์ไปทวงคืนเงินในกระเป๋าพี่น้องกลับคืนมาถูกปล้นไป 7-8 ปีแล้ว ไปทวงความสุขกลับคืนมาที่ถูกปล้นไป ไปทวงประชาธิปไตยของเรากลับคืนมา ให้โอกาสสุดารัตน์ได้นำทัพไทยสร้างไทย หน่อยจะเป็นนายกให้ และเป็นนายกที่จะอยู่กับพี่น้องประชาชนตลอดไปเหมือนกับ 30 ปีที่ทำมา ฝากความหวังไว้กับหน่อยได้ หน่อยไม่เคยที่จะสัญญาอะไรแล้วทำไม่ได้ แม้แต่เรื่อง 30 บาทรักษาทุกโรค ยากแสนยาก อยู่ 4 ปีเต็ม ทำอยู่คนเดียว ไอ้รัฐมนตรีช่วยทั้งหลายนั่นมากันคนละ 3 เดือน 6 เดือน ไม่ได้ช่วยอะไรเลย นะคะ ก็สุดารัตน์นี่แหละทำอยู่คนเดียวจนสำเร็จ 3,000 บาทง่ายกว่า 30 บาทเยอะนะคะ ของกล้วยๆ ถามว่าเงินมาจากไหน ยังไม่บอกมีหมดแล้ว ถ้าบอกแล้วเดี๋ยวลุงข้างบ้านมันไปลอก แล้วก็ทำไม่เป็น เดี๋ยวจะเสียนะคะ เชื่อมั่นสุดารัตน์ไหมคะ ถ้าเชื่อมั่นสุดารัตน์ต้องไทยสร้างไทยทุกเขตนะคะ เขตบางนา อย่าให้พลาด เอาทั้งสสและสกเข้าสภาให้ได้ค่ะ เลือกเยอะๆให้สุดารัตน์ นำทัพนะคะ เป็นนายกนะคะ ไม่เขามา